ยินดีต้อนรับสู่ระนอง สบาย ฝนตกเล็กน้อย ระนองก็จะมี สี่กับแปด คือฝนแปดแดดสี่ อันนี้จะไปบ่อน้ำร้อน ลักษวาลิน เนาะ นี่คนขับเขาเมื่อย คนขับเมื่อย แล้วก็ร้านอาหารโปรดก็คือร้านนี้จ้า ร้านอาหารคุ้นลิ้น อาหารใต้ อร่อย อาหารระนอง เปิดเนาะ นะ เปิดแหละ หมาระวังหมา เปิดอะ เนี่ยหาที่จอดรถได้เลย ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลงไปดู ถ้าบ่อไม่เปิด ก็จะมีที่นอนแบบร้อนๆ เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกัน ไม่รู้ว่าบ่อน้ำร้อนเขาเปิดหรือเปล่า แต่อากาศดีมากๆเลยระนองอ่ะ นี่ฝนตกแปะๆนะ ฝนตก โอ้ เปิด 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 นี่มีน้ำร้อน <laughs> บ่อน้ำร้อน เดี๋ยวเราลงไปดูกันจ้า เร็วๆ ฝนตก <laughs> อันนี้คือบ่อน้ำร้อนเขาเรียกว่าบ่ออะไร บ่อพ่อบ่อแม่ใช่ไหม บ่อใหญ่ที่สุดเลย ที่ลงมาจากต้น นี่ส่วนมากคนเขามา นี่ต้มไข่ แล้วต้มไข่รออ่ะ <laughs> แต่ร้อนจริงๆนะ ดูควันสิ เนาะ นี่ หกสิบห้า หกสิบห้า องศาเซลเซียส บ่อพ่อ เขาเรียกว่าบ่อพ่อ นะ ต้มไข่รอจริงๆ ต้มไข่รอจริงๆ เบน ต้มไข่ในนี้ น้ำร้อนต้มไข่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่นี่เนาะ ที่นี่ก็จะเป็น เอ่อ บ่อเหมือน เอ่อ สระว่ายน้ำแหละ แต่เขาก็ได้น้ำมาจากบ่อพ่อ ก็มี สามสี่ บ่อเป็นองศาให้เราเลือก อันนี้ก็จะ เมื่อ อันนี้คือเสียเงิน เข้าไปจะเสียเงิน น่าจะประมาณ สี่สิบ บาทต่อหัว เราแช่ได้ทั้งตัว แต่ที่นี่เราแช่ได้ที่เท้าค่ะ แช่เท้าเอา ร้อนมากนะจ๊ะ ร้อนมาก แล้วเดี๋ยวเราไปแช่น้ำกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู ที่เรานอนเหมือนปวดหลังอะ่ะ แล้วเราก็นอน เขาเรียกเขาจะมีบ่อน้ำร้อนอยู่ข้างล่างนะคะ โอเค สองคนค่ะพี่ อ่า สองคน คนละ
ห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ผ้าเช็ดตัว
มีผ้าเช็ดตัวให้ใช้ค่ะ
โอเค ได้เลย เดี๋ยวสักครู่นะ บ่อนี้เป็นบ่อใหญ่หนึ่งบ่อ เนาะ หนึ่งบ่อ สวยงาม แล้วก็ร้อน ร้อนมาก อันนี้บ่อเล็ก อันนี้ร้อนน้อยๆ อันนี้บ่อที่อุ่นๆ เนาะ บ่ออุ่นๆ สบายเนาะ สบาย สบาย <laughs> รีแลกซ์ บรรยากาศสวย แต่ตอนนี้ฝนตกนะ ปรอยๆ ธรรมดาอยู่แล้ว ระนอง ฝนแปดแดดสี่ อันนี้สบายคือค่าเข้า ห้าสิบบาทเอง เนาะ โอเค
Come on, come on.
<laughs> สบายใช่ไหม เออ สบายมาก เออ โอเค รีแลกซ์ อ่า อันนี้เราแช่น้ำร้อนในสระเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแช่เท้าเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปนอนทาบกับ เขาเรียกอะไรนะ นอนทาบกับปูนเนาะ รักษาเรื่องอะไร รักษาเรื่องปวดหลังปวดเข่าทั้งหลายเนี่ย อ่ะ เขาก็จะมีลานเนาะ ศาลา สวยอะ สบายตา ที่นี่จะเป็นศาลาโยคะร้อนสวนสาธารณะรักษวาริน เปิดตีห้า ปิดสามทุ่มมากันได้ ก็จะเป็นลานกว้างอย่างนี้เลย ลานกว้างอย่างนี้เลย แต่แนะนำนะคะ ถ้ามาคือต้องเอาผ้าขนหนูมา เขาจะมีบ่อน้ำร้อนก็คือเอามาจากบ่อพ่อตรงนี้เลย แล้วก็ข้างล่างก็จะมี โอ้ยร้อน <laughs> เดินแล้วร้อน เนี่ยร้อนไหม <laughs> เดินแล้วร้อน ร้อนนะ เนี่ยเขาก็จะมีท่อปล่อยออกมา
Io sono parcheggio
แล้วก็มีเป็นล็อกเป็นล็อกให้กับเราเหมือนที่จอดรถเลย อ่า อันนี้คือที่ประจำเลยจ้า
Lavoro presto appunto per muoversi.
อ่า เราก็ <laughs> ร้อน <laughs> อ่า อุ้ยเล็กไปไหมเนี่ย <laughs> ผ้าเล็กไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปูผ้าก่อน ไม่ให้มันร้อนหลังนะ จริงๆเอาผ้าขนหนูมานะ แต่ที่นี่เขาพอดีลงสระ เขาให้ฟรี เขาให้ใช้ฟรีมา แต่ว่ามันสั้นไปหน่อย แล้วเราก็จะปู ปูอย่างเงี้ย แล้วเราก็ลงไปนอนได้เลยนะคะ โอ้ย ถามว่าโอเคไหม เดี๋ยวนะ โอเคไหม